ดันน้ำลุงมช่องคนมาแล้ช่วยออกค่าห้องเราอยบ่อนโอ้โหคนจัด้ารห็เยอะเลยพอตื่นจำเล่าไปก่อนบ่ตื่นกอนเราพี่เราเลยแล้วบัตมีบัตรยังกัช่วยละออกแล้วบ่เนาะเห็นละออกตลอดกับไ่ได้แล้วเห็นอ่ะบอกเราแน่ว่าผู้เล่ยรลวมเลยบัดได้บัดมีแน่กัสิมาสอยออกว่าสิ นี้่ไหอสมนี้นีว่าสีเวียนไปหาทางสาวอ้วนไปเลยไปข้นเนื้อชามชีมือว่านเวียนอะไรสิไปเยี่ยมปยาก่อนทางลุงกับจักรวาลอะไรลุงกับคือมีข่าวดีเนี่ยขึ้นชงนี่แหละไปโดเลยติดตามปรงกันกับยังทางว่าฝึกก็ยังบนทนผู้ม่อะไรอย่างนี้น้เสีเห็ด แต่คนเราสิอยากเฮ็ดนะพี่น้องเฮาอยากเฮ็ดบ่อความดีเฮาเฮาเฮาอยากเฮ็ดบ่อความดีฉะนั้นเลยเนาะพี่หนุ่ยบางทีด้วยล้นฟ้ากับเจ้าบ่อยากเฮ็ดบุญก็มีพี่น้องกับเจ้าบ่ได้มาซอยยิบยื่นก็มีบางทีคนจนซอยกันเด้งก็มีเนาะพี่น้องมันมีหลายวิธีเฮ็ดซอยเหลือคนเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าจําเป็นต้องมีเงินเสมอไปบายซเฉพาะก็การมีเงินมันก็สิดีกว่ามันก็สิมีทางออกหลายทางพี่น้องเอ้ยการที่เฮาบ่มีเงินเฮาก็ มีแค่กังจิตนกังใจเกลือแห้งสวัสดีป้าลูอไม่ไห่ไปพูดในตอนเช้าเด้อสวัสดีลูกะหนาวบ้งไหมไม่หนาวบ้งไหมไม่หนาวบ้างแน่นี่ตื่นไต่เช้าแท้ใจใจใเอ๊๊ะะเอุ้ยตาหนาเมื่อเด้อตาเปียกตาจืดตื่นมากก็ได้ที่นั่งเอ้ยเนาะ เด้อทุานสบายดีเด้อพี่น้องเลยสบายดีดตอนเช้ากักษาหน่อยอ่าอินเดย์แล้วน่ารักพวกกันเมื่อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซาที่เก่าพี่น้องเลยเนาะหนาววันที่สามสิบเอ็ดนเลยหนาวบอข้าวเลยนั่นงก่ายก็สีหนาวๆพี่น้องเลยเราเมื่อนี้ 3, s, นว<ฮะ>นันนะี้ก็บลมลมวันที่สามสิบเอ็ดเปล่าพอดีบิ๊บุญนะ บุญเดินสามบ้านท่านบะเนาบุับุญไบุญไก่บุญน้ำบได้เลยช้อื่นๆุื้อนือกะบุญกงเก่าเนะบุญเดินสามบ้านทฮามาด้อมาซื้อน้ำกันด้อหนาแม่มได้บุญเหนาสาน่อยในเบอร์ปสบายดีป้าทุาคนสบายดีสบายดีป้าล้าจังเด็ก ใช่แล้วก็จะไปท่องเฮียน,นะ่ะกินข้าวแล้วบอนั่งเลยมากำลังกินอยู่ไปตาพี่น้ <c oughs> นนองไปเฮียนกันลังกินข้าวอยู่ไปซื้อเสืออเออเ้อดินบ่ลองเสื้อนะซื้อลองเสื้อดินบ่ดูน้องเลอาจารย์มาแล้วมื่อเนาะไปรถใหญ่แด้วเมื่อเนาะบ่ด้สิ่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเมื่อเนาะว้าวขาฉัาอนออยเลยอืมเฮ้ยลมจับ ไปตอนเช้าแห้งเ yes. ืยนอากาศเย็นเนาะนังมอไซไปเดินแหงว่าร่มตีหนาได้ีหนาซาไปเด้นเนาะมึนมันแบบว่ามึนเแค่บอลหันหาตาจิมแตาไอ้ตามานั่งกางตามาางนั่ กัแเป็นแบบนี ớ, ้แล้วมันมันแจ้งเด้อเห็นื่เกาสบายดีสบายดีป้าลุงนสบายดีงทา้งเท่าเม่ันเมื่อไหรบอ้าวมบกาเมื่อไกแจ้งเ้อนะคุบั่กแจ้งย เป็นเียนยังหมู่บ้านนี่นะเป็นเฮียนลหเฮียนมือที่สองมันใจยุดมานี่หมู่บ้านนี่กิสีงงแงเนียนี่เต่อกปอเฮียนไห้อ่านมหรอเฮียนไอ้เลิกยุดเฮียนหลายมือแล้วเนาะท่นจะอันนั้นะขันะมือหนึ่ง อาทิตอาิตย์โมงกเก่ามื่อานนี่กับมื้อามวันาทยี่ลันนั่นงก็นบอกว่าลุกเนี่ยขากซีนแต่แม่เชื่อนชื่อซีนแหงขาก็ซีนแหงก็เินล้นกินข่าก่อนใลยกนงมีนกินเลยก็ไมน่าเชน่าถ่ายได้ จะอแากขึ้นาอยู่จิงไปที่กันเมือจะมไปนชาพแต่ว่าพักไมงได้ใช่อหาดด้ใช่าาม่ให้มืหาพันกันพมไม่น้ำเหมือนเดิมว่าจะซื้อมเฉยเหมือนนะไม่แล้วดาพันเอาไปชื่อสามพันเกลี่ยสามพันผไม่โมพัไม่จนังุน ตะคีมัได้เดินนะนองกใช่ไหมเฮือนอยู่ปูกบัตชาักยาอะไรดอกิจะขาน่งสองสที่ก็เป็นบ้นเป็นพี่น้องเาหาหน่อยเพจะอายหุอยู่กเด้อด้เงินเตอเด้อม่ป้นเป็นบัดเป็นอ้น่อืม จะไปปับมาอยู่เมื่อนั้นก็ทอดมองว่าในผลล่มเดี๋ยวร่มเดี๋ยวนาเดี๋ยวห่อนอยู่มันหลุดจะได้เนาะตน้ำมัท่านนิดหน่อยกั้เลยเป็นไงนี่คือเป็นไงฮาก็กันหน่อยเนึ่งทั้งปอคนกับมาแล้วเมื่อคืนนี่เนาะอะไรย่งบอมาน่อยอะไรยังอะไรหยังน้บอมาหน่อยหนุ่มดำดำนะจักและ่งหอไรยางหนุ่มนามาบ่นะไรลืม เพิ่นั่งใจปกัรกันเเพิ่มบ่มิมนี่อันนี้เอาไปจีดีก่อนอันนี้ฮะนี่สบายดีพี่น้องด้วยเาอกคืนหลากอ่ะมาหอดบ้านห่อเพือนไปบร้องเพี่นท้องทุ่มคืนนี้มากขึ้นให้ใจบ่พี่น้องเลยเป็นวัดเป็นวัดได้เนี่ยอตอย่าคิดอย่าคิดมันหวานได้นี่นะ

ยนลนมื่อนะนงปรุเบิงสบายดีปุสิเด้ออืมใจสบายดีปลุดอเด้นางตะปุดอยู่อาลรแโจ้บแกโจ้เอฮะเป็นยังไทางพุทนอากาศเป็นยังไงดีเนาะมันก็มันกันี่แหละมันก็มนมือโบกันมือได้มีลมมันก็น้ำปั๊บอากาศปั๊บสภาพบทท่านมืออัน่งสวนทานะ ก็เป็นวบดเป็นไข่กันแถวแสวอยู่ผู้หนึ่งไปหุ่งหมอยู่ผูกัได้าไปบ่าเยาโอไปหุ่งหมออันเป็นว่าอพักไปห้องหมทีช่กูสิตายแล้วเพื่อนมัเป็นอยู่ดป่หองหมอบมันเป็นยังเราเป็นไข่เ่รอเป็นไข่ออเ่ได้เป็นไข่ไปวเราเป็นแบบเจ็บคอนะเจ็บคอเฮยเปนแนแท่นยิ่งเราแหพองเดียวของเราเลยแบบติดมาเลยเ้าเราบ่เพืนี่เ้าเลยเรา เราเอาสองชามมือแต่ทีมงานเพิ่นยังอยู่พุ่นนี่บ่ยังหรือว่ามาเบิ้ลแล้วบอสอมีดก็ป่ายิ่งนนี่มันจะเปื้อนปากเปื้อนมืออ่ะอะไรก็ต้องกินหลายมันหวานพูดแล้วมันเป็นว่าเป็นไอได้คอมมานเตโน่คอมมา่วนเตโน่ผิดนะคอมมานเตโน่ไอแอลโบเราให้ไอแอมโบเราพาไปตัดเอาเฮือนบ่าแอมโบเบั้ลอยู่คือคือเฮือนค่อยนี่ละเรา đuôi khơi cái đấy, ừ. khơ, khơ, <laughs> nào đây, đồng đồng đấy là ừ, cái gì đấy ạ, là bồn, bên đầu, nông vị, bên lá, chỉ cái gì là bò sau cả, nông vị, thằng nông bài, thôi lúc ก็เพลงตลกแล้วฟังวอะไรอบหนาคือซีแรียได้ติบอนไ้รอบหนากะอาจจะเรื่งสีแบบเดือดดิกๆกนิดหน่อยดูหยอกดูหยอกไลดีปลลุงกบอกว่าชิมุกชิมุกย่อยเยอะขนาดก้ยเ็ตในเจ็บด้ฮะบอขอโทษลูกบอขอโทษไม้ตงมโอ้ดืดเดพอกับพ่อเสียงเรง ี่จคนเป็นวัดเป็นไอ้ยังไหวไ,ไอ้ตากอ่าฮุกฮิกเลยใจคนกินมุ้ยังไหระลกไหมไข่ร<ห>ับอืมถ้ากันเดินทางไปทา้งหนอีกสมืนนี้นี่ว่าสีเวียนไปหาทางสาวอ้วนเลยไปขึ้นเนื้อชามฉีมือว่าเพม่นเวีนอะไริีปเยี่ยมไปย่าไปดีก่อนทั้งลุงกะจักว่าอะไรลุงกะ คือมีข่าวดีเลยคือั้งนี่แหละพี่โดนเลยติดตามแบบไปตรงกันกับยังตั้งว่าฝึกก็ยังบนท่านผู้รายเลยเอียยตอนใดนเอยพี่โดนคือนี้กลับมากไปหลาอหาผัวสาวอวนพี่โองหลาะหาจนถั่วเป่าอ้อยจอดท้าไ้ไฟกระปุกเน่ยขำขุดยาดเด้อเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยโรงงานตําตามไปล้วยหนึ่งไปหาเล่ามาที่หาบอกผัเล่าเนาะ แี่เปเยี่ยมเงินเลยกต่ทเป็นทาสกไทยเงินเราเป็นอะไดีกมาบ้านมาเมืองบ่ตีไปมืบ้านเมืองบ่สิได้ด้วยข้อถขอพยเลยมาแล้วสิตีน่เนาะเท่าฝนเมื่ออยู่เพื่อเลยักเนาะจังบ่พอแล้วตีด้ย เลื่อนชั้นน่ะงน่อยเลยไปเสือลูกเสือไปเม็นลูกไปปงอกันไปหางอันจะมาควาได้ลุแก่ดูที่บุ้งเลแม่จบท่านน้องง้อได้หมไปชมไปไปงเที่ยนเลยลยตาบไปน้ำหน้าพิ่งบ่าขี่เป็นน้ำหน้าผิ่งกันเลเน้อไปน้ำห้าจันไปนํานาจันละน้ำผึ่งกับไปน้ำหน้าจันนั่นแหล้เออเป็นได้จากการอยู่การนอนยพุทธนอนรุงช่องคนมาแล้ สวยออกหาห้องเล่าอีบอ้อนเอ oh, ็นญาติเหยื้อคนหนเ่งขอเตือนจำเล่าไปก่อนบ่ตูดก่อนเราพี่ตูดไปแล้วบัดมีบัดยังกะสวยละออกแล้วบอเนาะให้ละออกตลอดกับอะไรแล้วเหยือเนาะบอเล่าแน่ว่าพูดแล้วดูเลยบัดได้บัดมีแน่กสิมาสวยออกว่าสิออกก่อนเด้อจิออกก่อนเด้อว่ะ

ไม่ได้อยากใส่เสื้อแขนยาวนะพี่น้องเลยหนาวจำใดก็ไม่ได้อยากใส่เลยเพื่อนน่ะไปนะแม่เจ้ากาเตรียมตัวนะแม่เตรียมตัวแล้วบ่เพื่อนที่ออกไปกับน้าอ่ากับลุงจันออกไปเลยพี่น้องเลยนะไปด้วยไปกันเลย

ม่ได้หัวง่ายๆนะพี่หน้องเ้ยว่ได้หัวง่ายๆเลยตอนคืนนะหอมกลัวกลัวด้ตอนคืนดีแตงคืนบอเนี่ยบิงบิ่งเบิงเบิงเดินไปทางไหนยืนดีๆเลยไอศิขล่วพี่นุ่มเลยบ่าวพิ่งตอเนี้อุ้มมีชีได้เนาะบ่าเพิ่งว่ได้จับย้อนจับย่อด้เป่นองเห็ดเอง่ลไดเนี่ยแค่ประคองอ้วยด้วยอโทษลกแค่ประคองไว้สื่อเลยป้าเอาเฮยป่าน แล้วผ่านมาันแล้าขออุ้มโอ้ยแข็งแน่เาสามเดือนเ่ดูได้นะสี่เดือนปลายแล้วยังอ่อนอยู่เราไปตัตัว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 ตัอ้าอ้อเสียหาเลยยืดๆะสักอะไรเดไดม้โอ้โอ้โอ้พ่อย้เจ้าปวสงใจบ่สามารสมาโอ้เดยวเดามาทางออีกจักเมื่อจะิไปเนี่ยอีกจะแล้วบุญดินซาำพี่ัเห็นลูกานบุนวะดิลจันเช็ดลรทานบ่ ขาวแจก่่อนนพ้วไม่ได้สมทบทุนน้ำเพลินบ่ลหมดสมทบทุนน้ำเพลินวอลค่อยกันค่อยกันขมังเลยนวอลด้วยนี่เนาะแก้วอันนี้จะกับไปสมทบทุนอะไรบุญวอลจะส่งหรือว่าจะไหนยังอ่ะเน้คอยลงไปนี่ซื้อคอยลงไปสซ่างอ่าสมทบทุนส่างกุฏิซอยเพลินยู่พี่น้องไงเนาะแต่ว่าเรื่องลงทันทางบาดจันกค่เป็นรองเชิดคนที่จัดการนะว่าเฮ้ยเฮาวันบุมี ปัจจัยเทากัเอาเหื่อไปเหงสู่ก็ได้ไปซอยแต่ซอยเพื่อนผมนัเนาะเทากัการวิธีการเหตุบุญซอยเหลือคนมันกับบุตรมีแต่ว่าสิต้องใส่เงินเนาะพี่น้องเนาะแมันกมีหลายวิธีแล้วแต่คนเท่าสิเหตุแล้วแต่คนเท่าสิอยากเหตุนะพี่น้องเขาอยากเหตุบ่ความดีเขาเขาเขาอยากเหตุบ่ความดีฉะนั้นเลยนาะพี่น้อง บางทีรวยล้นฟ้ากับเจ้าบ่อยากเห็ุบุญก็มีพี่น้อไอ้เจ้าบ่ได้มาซอยยิบเยอะก็มีบางทีคนจนซอยกันเองก็มีเนาะพี่น้องมันมีหลายวิธีเหตุซอยเรือคนเนาะพี่น้องบ่แม่่นวาจเป็นต้องมีเงินเสมอไปไปบายซอยเพิ่นค่ะได้เนาะการมีเงินมันก็สิดีกว่ามันก็สิมีทางออกหลายทางพี่เด้อการที่เฮาบ่มีเงินเนาะก็มีแค่กำจิตกำใจ เแห้งสูเอจ็คคนจีเจกยังได้พี่น้องเลยเนาะเพป็นสิเฮีโลงทานเพป็นว่าเพป็นว่ารอปรึกษากับอ่าบ่าวจันอยูหักแจักสิแม่นยังเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมนํากันเด้อพี่น้องเนาะวันที่30 31นี่แหละพี่น้องเอ้ยไปายฉันจาก็เตรียมตัวเด้อมานี้เด้อสนนังกัสิขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเลยเนาะพบพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเป็นสุขสุขคน ao ao ao, thoải đi đấy đi chị đi. tiêu pa hey, so, so so <coughs> <coughs> so oh, pa